โอเคค่ะ วันนี้yimyoonchannel ก็อยากมารีวิวหมวกให้ทุกคนรับรู้ว่าเฮ้ยมันมีหลายแบบนะ ไม่ใช่แบบไปสั่งก็ซื้อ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 ดูนิดนึง อย่าเพิ่งไปซื้อแล้วแบบจะเสียดายเหมือนยุ่นเนี่ยไปซื้อร้อยหกสิบต้องไปซื้อเพิ่มอีกสามร้อยเก้าสิบถึงจะจบ ไม่งั้นคุณไปซื้อเนี่ยร้อยหกสิบเสร็จคุณใส่มาโอ้ยมัวปวดหัว คุณต้องไปเสียเงินซื้อเหมือนยุ่นอีก ก่อนซื้อดูดีๆ ค่อยไปซื้อ สวัสดีค่ะ yimyoonchannel วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องหมวกตัวเนี้ยที่เป็นหมวกเหมือนแฟชั่นด้วย แล้วก็สามารถ useful ใช้ประโยชน์ได้เยอะ มามาดูว่าหมวกมันดียังไง เพราะว่าซื้อมาอันนึงมันไม่ มันไม่ใช่อะมันมันไม่ใช่อ่ะ คุณลักษณะของมันอะไรยังไง ยังไงก่อนที่จะติดตามหรือว่าจะชมคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้yimyoonchannel ด้วย จะต้องออกไปข้างนอก เราก็มีการป้องกันเพราะว่า บริเวณแถวนี้เขาบอกว่า มีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนนทบุรีก็เท่ดี มันแบบเหมือนดูแฟชั่นดี มันไม่ใช่เป็นแบบ มันไม่เงยๆอะใส่แล้วมันก็ดูซื้อมาสองใบนะ มีให้ยิ้มเป็นไง
นี่ของยิ้มด้วย
เป็นสีเรียบๆก็มี คือ มันได้กันตรงข้างๆนี้ได้อะ ถ้าเกิดว่าแบบบางทีลืมใส่แมสใช่ไหมก็ยังอย่างเงี้ยยิ้มก็ยังใส่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดการ protect ก็อยากให้ใส่แมสด้วย แล้วมันก็ดีอันนึงคือว่า มือเราบางทีมันลืมไงเราชอบมาจับหน้านะเวลาเข้ามาจับโอ๊ะเจอไอ้นี่กันไว้ก่อน ก็โอเคนะ ใครเห็นบ้างว่ามันโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องรายละเอียดหมวกกันไหมว่าหมวกมันเป็นยังไง เพราะว่าครั้งที่แล้วซื้อมายิ้มไม่ใส่เลยใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
ไม่ชอบอันนี้โอเคเลย
อันนั้นไม่ชอบใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวรีบกลับมาดีกว่า นะ ไปเราไปซื้อของ
หายใจออกไหม
ไม่ใช่ออก
สบายไหม
โอเคนะ โอเค
นะ
ได้ได้
อันนี้คือภาพจากข้างในนะคะ เป็นแบบเนี้ย ก็เห็นชัดดีนะ
คือวันนี้ใส่แมสแบบบางอะ แบบเป็นผ้าชั้นเดียวสองเอ้ยสองชั้นบางๆเลยอะก็เลยต้องใส่ตัวนี้มาด้วย กลับมาแล้วมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมหมวกเอ่อแบบเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะ มันมีสองแบบ พอดีซื้อมาสองแบบ เรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงนะคะ มาอันแรกนะคะ อันเนี้ยซื้อมา ที่สำเพ็ง ใบละหนึ่งร้อยหกสิบบาท ผ้าก็จะเป็นเหมือน ผ้าคัตตอนก็สวยดีนะ ถ้าเกิดมองมองธรรมดาใส่ถ่ายรูปโอเคสวย แต่ถ้าเกิดมาดูงานจริงๆ งานเขาก็คือตัดเย็บไม่ค่อยประณีตมากนะ สามารถใส่ได้สองทางที่เขาบอก ข้อดีของหมวกใบนี้คือใส่ได้สองทาง แบบนี้ก็ได้ นี่ หรืออีกแบบหนึ่งเราจะกลับหน้าใส่ ใส่สองทางนะ แบบนี้ก็ได้ ก็มันแล้วแต่มันก็คือกันได้เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่า จะพูดให้ฟังว่าทำไมเป็นยังไงคือวัสดุของพลาสติกตัวนี้เป็นพลาสติกที่นิ่ม ได้ยินใช่ป่ะ อ่ะฮะนิ่ม โยนโยนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาใส่ไปเนี่ยใส่ไปนานๆคือตัวตรงเนี้ยมันดูแล้วมันมัวมัวตา มันเหมือนเป็นคลื่นๆอ่ะใส่นานๆแล้วมัน เหมือนคน ว่าไงอ่ะ สายตาสั้นป่ะ มันมัวมันมันดูนานๆแล้วมันมัวมัวเป็นคลื่นๆแล้วใส่นานๆแล้วปวดหัวนิดนึง คือ แบบเนี้ยสั่งใส่ได้ครั้งคราวเพราะว่าเรามองจากตรงเนี้ยมัวมาก อยากให้เห็นมากเลยว่ามันมัวยังไงนะคะ แล้วก็วัสดุมันก็คือเป็นผ้า หนาสองชั้นเพราะว่ามันใส่ได้สองแบบสองด้านส่วนมาอีกใบหนึ่งที่มาดู ใบนี้ที่เราซื้อมาจาก เพจ กูแฟชั่นไทยแลนด์ คือที่อยากได้แบบนี้เพราะว่าตอนแรกซื้อแบบนี้มา คุณยิ้มไม่ชอบไม่ใส่เลย ก็เลยโอเคไปดูจากเพจมาเอ้ยแบบนี้หน้าทางมันดูสวยอะเห็นไหมลายสวยด้วยแล้วทรงเป็นทรงบักเก็ต เอ่องานผ้างานดีงานแบบ คนละเกรดกันอะก็ต้องบอกจริงๆว่ามันราคาต่างกันเพราะตัวนี้สามร้อยเก้าสิบมันก็แพงกว่ามันก็ต้องเกรดดีกว่าธรรมดาแต่ ตัวนี้อยากแนะนำว่าเออมันดียังไงก็คือตัวนี้นะเรายอมจ่ายแพงกว่านิดนึงเพราะว่า ตัวพลาสติกเนี่ยเขาจะแข็งกว่า จับอย่างนี้มีเสียงกรอบๆใช่ไหมแข็งกว่าเวลาใส่มาตรงเนี้ยหน้าชิวพลาสติกตรงเนี้ยมันไม่มัวเหมือนอันแรก ยังใส่แล้วเออมองยังยังชัดเจนอะเวลามองเนี้ยยังใส่เข้าไปมองเออชัดเจนยังชัดแต่ว่า อันนี้คือ ใส่สองด้านได้ไหมใส่ไม่ได้ข้อเสียคือว่าตัวนี้ใส่สองด้านไม่ได้อ่ะฮะ ใส่ได้ด้านเดียวสวยๆแต่ใส่แล้วเก๋มากเลยชอบแล้วก็คิดแล้วว่าถ้าเกิดว่า โคโรนาไวรัสไปแล้วเราก็ใส่ตัวเนี้ยเดินชายทะเลได้ ใช่ไหม เพราะว่าเราสามารถเอาแป๊กแป๊กแป๊กออกแล้วเดินชายทะเลสมมติว่าแป๊กออกนะไว้ข้างหลังอะเราก็ใส่อย่างนี้ได้เออมันก็เก๋ดีอะชอบแบบนี้ก็คือเออลองซื้อมาสองแบบที่อยากมารีวิวเพราะว่าแล้วแต่ว่าเราอยากได้แบบไหนแต่ไอตัวแบบนี้มันก็ดีอันนึงเพราะตะกี้เนี่ยยื่นใส่หน้ากากแบบแมสแบบบางแล้วไปเดินห้างเนี่ยคนเขาก็มีคนน้อยจริงอะแต่ว่าเราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเราเรามีชิลตัวนี้กันอีกทีนึงมันก็คือสามารถกันละอองฝอยอะไรต่างๆได้แต่เวลาใส่ตรงเนี้ย พูดจริงๆนะจากประสบการณ์ที่ใส่มาคือ ร้อนเพราะว่าตอนนี้ห้างไม่ค่อยเปิดแอร์ แอร์เขาน้อยมากคือรู้สึกว่ามันจะร้อนหน่อยๆแล้วก็ตัวนี้มันก็คือจะกันเหมือนลมจะเข้าได้น้อยมากแต่ยังดีที่ลมมันสามารถเข้าด้านบนได้ค่ะ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรความปลอดภัยอันนึงอ่ะคือ เรากันเขาเขากันเราทุกคน safe หมดก็โอเคนะ ก็ รีวิวนี้ก็อยากให้ทุกคนลองดูว่าอยากได้แบบไหน ถ้าเกิดอยากแบบใส่นานๆ ลองรันไปเลย ก็ตัวนี้ดี แนะนำเห็นไหมเป็นเป็นทรงดูตัวนี้ เปรียบเทียบกันชัดเจน ให้ดูชัดๆ ให้ดูชัดๆเลย เราจะเห็นคุณภาพของเนื้อผ้า จะต่างกัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สามร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายแพงอีกนิด แต่ได้ใช้ยาวๆ กระดุมก็ดี แข็งแรงดีมาก ตัวนี้ก็ใช้โอเคถือว่าใช้ได้ ความยาวระดับความยาวก็ ดูว่าเออพอๆกัน แล้วก็ปิดถึงด้านข้างได้เช่นกันนะคะ แล้วดูรูปทรงนะคะ คือทรงเนี่ยแอร์ตัวเนี้ยจะเป็นรูปทรงเลย เป็นทรงหมวก แต่ตัวเนี้ย มันเหี่ยวๆอ่ะ เราต้องมาตบตบตบมันเหี่ยวไง มันเหี่ยว มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยใส่แล้วมันดูไม่ smart อ่ะ สำหรับใครที่แบบใส่แล้วอยากดูให้บุคลิกก็ดูดีด้วยก็ เลือกเอา ไม่ได้แนะนำว่าจะให้ไปซื้ออะไรแพงๆหรือว่าอะไร แล้วแต่เลือกเอาเอง มีหลายแบบนะ ไม่ใช่แบบไปสั่งก็ซื้อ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 ดูนิดนึง อย่าเพิ่งไปซื้อแล้วแบบจะเสียดายเหมือนยุ่นเนี่ย ไปซื้อร้อยหกสิบต้องไปซื้อเพิ่มอีกสามร้อยเก้าสิบถึงจะจบ ไม่งั้นคุณไปซื้อเนี่ยร้อยหกสิบเสร็จคุณใส่มาโอ้ยมัวปวดหัว คุณต้องไปเสียเงินซื้อเหมือนยุ่นอีก ก่อนซื้อดูดีๆ ค่อยไปซื้อ นะ ยุคนี้เราต้องช่วยกันประหยัด ไปละ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ